มาดูข้อ 24 นะคะ มวล A ขนาด 4 กิโล อยู่บนระนาบขรุขระ 30 องศากับแนวระดับมวล A ผูกด้วยเชือกเบาผ่านรอกซึ่งมีมวลน้อยมาก และไม่มีแรงเสียดทานไปยังมวล B ขนาด 6 กิโล มวล B 6 กิโล เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็คือ 60 นิวตันเนาะ MBG ตรงนี้ 60 นิวตัน มวล A 4 กิโล เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็คือ 40 นิวตัน เราไปแตกแรงตรงนี้ มุมที่พื้นเอียงคือ 30 องศา แตกแรงตรงนี้จะเป็น mg cos 30 mg sin 30 ตรงนี้มีแรง N นะคะ แรงปฏิกิริยาตั้งฉาก คราวนี้เนื่องจากว่า B อ่ะมันหนักกว่า B อ่ะหนัก 6 กิโล A อ่ะหนัก 4 กิโล เพราะฉะนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ขึ้นพื้นเอียงมาเนาะ มาทางด้าน B เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นพื้นเอียงมาทางด้าน B แรงเสียดทานเนี่ย ก็จะต้องมีทิศลง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะไปคิดที่ก้อน A ก่อน คิด free body ของมวล A เพื่อไปหาแรงเสียดทาน A เนี่ยซึ่งอยู่บนพื้นเอียง เราจะมองแกน x ขนานพื้นเอียงแกน y ตั้งฉากเนาะ ไม่มีการเคลื่อนที่ในแนว y ซิกมา fy เท่ากับ 0 ก็คือจะได้แรงขึ้นพื้นเอียงตรงนี้แรง n เท่ากับ mg cos n เท่ากับ mg cos 30 ma เท่ากับ 4 g 10 cos 30 root 3ส่วน 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้แรง n คือ 20 root 3 ต่อมาหาแรงเสียดทานนะคะ FK เนาะ FK เป็นแรงเสียดทานจลน์ FK เท่ากับ mu KN มิวคือสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ซึ่งโจทย์ให้มาแล้วคือ square root 3ส่วน 4 มาคูณกับ n คือ 20 root 3 คิดเลขออกมาเนาะได้ 15 เพราะตรงนี้ root 3คูณ root 3เป็น 3 3คูณ20 เป็น 60 60 หาร 4 ได้ 15 ต่อมามาคิด free body รวมคือไปคลี่ A และ B ออกมา ให้อยู่แนวเดียวกันก็คือมี A มี B วัตถุเคลื่อนที่ไปทาง A เนาะ MAG sin 30 ก็คือแรงตรงนี้ที่ลงมาตามพื้นเอียง มีแรงเสียดทาน FK มี MBG เราคิดระบบรวม คือมองว่าทั้งสองก้อนคือก้อนเดียวกันวัตถุเคลื่อนที่มาทาง B ด้วยความเร่ง A ใช้ซิกมา F เท่ากับ MA เคลื่อนที่มาทาง B เอาแรง MBG ตั้งลบ MAG sin 30 ลบแรงเสียดทานจลน์ ตอนนี้คิดระบบรวมมวลจะเป็นมวลรวมเนาะ MA บวก MBA MBG 60 MA MAG MA4 G10 sin 30 1ส่วน2แรงเสียดทานหาไว้แล้วก็คือ 15 มวล A 4 มวล B 6 ก็จะเป็น 60 ลบ 20 ลบ 15 เนาะเท่ากับ 10A 60 ลบ 20 เหลือ 40 40 ลบ 15 เหลือ 25 เราก็จะได้ 25 เท่ากับ 10A A เท่ากับ 2.5 ค่ะได้ A 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ตอบข้อ 3 ต่อมาข้อ 25 วิศวกรต้องการสร้างถนนลาดเอียง มีรัศมีความโค้งก็คือค่า R 100 เมตร รถสามารถวิ่งด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวิ เข้าโค้งด้วยความปลอดภัย ตรงนี้รถเข้าโค้งมันจะเกิดความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางเนาะ ความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือสูตร v กำลัง2ส่วน r v เท่ากับ 10 r เท่ากับ 100 โอเค เราก็จะได้ความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือ 1 ตรงนี้เซตาถ้าเราไปดู ตรงนี้จะเป็นเซตาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเซตาเนื่องจากเป็นมุมตรงข้ามกันนะคะ เราก็ไปแตก เนาะแตก r เป็น r cos เซตา r sin เซตาโอเค ในแนวแกน y รถไม่มีการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นซิกมา fy เท่ากับ 0 ก็คือ r cos เซตาเนาะเท่ากับ mg ตรงนี้เนาะ r cos เท่ากับ mg เป็นสมการที่ 1 ต่อมาในแนวแกน x รถเลี้ยวโค้ง ก็คือแรง r sin r sin เซตาเท่ากับ mv กำลัง2ส่วน r โอเค โจทย์ต้องการหาแทนนะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสมการ sin กับ cos หารกัน 2ส่วน 1 2 คือ r sin เซตาเท่ากับ mv กำลัง2ส่วน r 1 ก็คือ r cos เท่ากับ mg r ตัด r sin ส่วน cos ได้แทน เท่ากับ v กำลัง2ส่วน rg ก็แทนค่าไปนะคะ v เท่ากับ 10 r เท่ากับ 100 g เท่ากับ 10 ได้ 0.1 เนาะ เพราะฉะนั้นตอบแทนเซตาเท่ากับ 0.1 โอเค ข้อต่อไปนะคะ จะคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย ก็คือตรงนี้ก็เหมือนกับมีแรง r ตรงนี้คือมุมเซตา เราก็ไปแตก เป็น r cos r sin r cos theta r sin theta แล้วตรงนี้ก็จะมีน้ำหนักคือ mg นะคะ รถจักรยานเนี่ยเขาขับเป็นวงกลมเนาะแบบนี้ เขาไม่มีการเคลื่อนที่ในแนว y เพราะเขาอยู่ที่พื้นตลอด ซิกมา fy เท่ากับ 0 เราก็จะได้แรงขึ้นเนาะคือ r cos เท่ากับแรงลงก็คือ mg r cos theta เท่ากับ mg ซิกมา fx เท่ากับ ma ก็จะได้ r sin เท่ากับแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง mv กำลังสองส่วน r โอเค คราวนี้ทำเหมือนเมื่อกี้นี้ก็คือสมการที่ 2 หารสมการที่ 1 r sin ส่วน r cos เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r หารด้วย mg r ตัด r ได้แทนเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg โจทย์ข้อนี้ให้หารัศมีเนาะคือหาค่า r r ก็คือ v กำลังสองส่วนแทนเซตา g ก็แทนไปนะคะ v เท่ากับ 10 แทนเขาให้มาแล้ว 0.268 g เท่ากับ 10 ตัดไปตัวหนึ่ง คิดเลขออกมาได้ 37.3 เมตรเนาะตอบข้อ 2